Fall in love เอาต่อเลย
เศร้ามากครับผมเศร้ามากเศร้าชิบหายเลยครับผมเศร้าแบบเศร้าแบบโคตรโคตรเศร้าเลยครับผมแต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนนะครับที่เศร้าไปกับเราด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเราไม่ได้ทำงานอย่างเดียวเรารู้สึกว่ามีแฟนคลับให้ใจเราหลายคนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้เราเราคิดว่าเราหลงคิดไปแล้วเราคิดไปแล้วจริงๆแหละว่าว่ามันคงเป็นจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นความรักที่ที่น่ารักมากนะสำหรับผมนะมันได้โอกาสที่ดีที่สุดคือได้โอกาสที่ทุกคนเปิดใจทุกคนยอมรับมันนะฮะในความรักครั้งนี้ของผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่ได้คุยกันไว้นะครับเรามีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะที่มันที่มันมีความสุขมากมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรอบครั้งครั้งล่าสุดที่ที่กลับมานะครับก็มันเป็นอะไรที่มัน
อืม
มันดีมากๆนะแล้วก็ให้ได้ได้สร้างรอยยิ้มให้หลายคนมากมายผมรู้สึกมีความสุขมากถึงมันจะแบบว่าจบโคตรไวเลยอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะว่าว่าผมจะจะตอบให้มัน โยงเย้งโค้งเค้งไปทำไมนะครับ
เออ
ผมว่าตรงๆเลยน่าจะเบื่อผมเลยครับ <laughs> ผมก็พูดตรงนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดครับ
อ๋อ ใครเบื่อใคร
ใครเบื่อใคร
เขาเบื่อ
เขาก็ต้องเบื่อผมนั่นแหละครับผมและ
เหรอ
เป็นเพราะ
ผมก็พูดตรงมันไม่มีข้อข้อใดๆอื่นนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวผมผมอยู่แล้วก็ต้องเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าจริงๆมันควรจะเป็นยังไงนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะครับเราเราก็ต้องรู้ตัวของเราไม่ใช่จริงๆเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ไปไม่เป็นตัวเองอ่ะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับสำหรับสองคนนะครับผมจะย้ำเรื่องนึงนะครับเรื่องสำหรับคนสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนสองคนนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
และสำหรับผมผมอายุสามสิบแล้วนะครับผมไม่ใช่ผมเรียกว่าตัวผมเนี่ย ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะการที่ผมตกลงกับใครการที่ผมมีความหวังกับใครการที่ผมแบบตกลงพูดอะไรกับใครแล้วกับกับใครแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่จริงใจมากแล้วก็ ตั้งใจอยากทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จเหมือนที่เราคิดนะครับผม แล้วก็ตัวเขาผมก็มองว่า เราก็โตกันทั้งคู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องที่ตกลงกันแต่ว่าวันหนึ่งมันเป็นไม่มันมันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็คงต้องยอมรับ จะให้ผมออกมาพูดอีกหรอผมเห็นว่าเขาโพสต์ว่าเขาอกหงอกหักอะไรใช่ไหมทุกคนเห็นโพสต์อยู่ใช่ไหม
อืม
ผมจะต้องมายอมรับว่าผม ทิ้งเขาแบบ ให้เขาอกหักทั้งที่ผมไม่ใช่คนทิ้งเนี่ยเหรอมันคงผมคงไม่ใช่ลูกผู้ชายพอขนาดนั้นนะครับผมใช่ว่าตัวผมอยู่แบบ
ใน
เป็นสองอาทิตย์ที่จริงๆว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่แบบ ก็ก็หนักใจอยู่เหมือนกันหนักใจ
ในความรู้สึกเราคือเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน
โอ้โหผมไม่ได้ทิ้งเขา
แต่เขาก็ทิ้ง
ผมไม่ได้ทิ้งเขา
อืม
เออ
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งเขาเลยบอกว่าหลายคนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจริงผมไม่ได้อยากอยากพูดอย่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมโดน คนพิมพ์ด่าผมเยอะมาก
อืม
ว่าผมเป็นคนไปทิ้งเขา
เออ
ผมเป็นคนไปทำให้เขาเสียใจเวลาเขาโพสต์ผมจะบอกผมก็จะพูดตรงว่า ถึงผมจะรักเขาหรืออะไรแต่เมื่อเมื่อมันมาถึงจุดเนี้ยผมบอกว่าผมไม่ใช่คนทิ้งเขานะครับผมไม่ใช่คนทิ้งเขาแล้วระยะเวลาเนี่ยมันผ่านมาได้จริงๆก็สักพักหนึ่งละการที่เขาลงอะไรเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ลงถึงถึงผมละกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เขาผมยังจำทุกสิ่งทุกอย่างวันที่ผมเดินออกมาได้อยู่นะครับผมว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากสัมภาษณ์อะไรผมเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วผมไม่ชอบการ ที่ให้มีการแบ่งแบ่งแบ่งฝ่ายแบ่ง
เออ
แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายแบ่งพวกหรือว่า ไปกระทบถึงอีกฝั่งนะครับผมก็จะย้ำว่าต้องขอร้องตรงนี้ว่า ใครน่าจะด่าอะไรผมนะด่าให้เต็มที่เลย ทุกคนจะด่าอะไรเนี่ยผมไม่ฟ้องพวกคุณแน่นอนเพราะผมอ่านจบพวกนั้นมาแล้ว
เออ
แสดงแสดงว่า
แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกอะไรไม่ดีอย่าไปโจมตีฝั่งตรงข้ามอย่าไปอะไรฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้เป็นห่วงแค่เงาผมเป็นห่วงทุกคนด้วยนะทุกคนน่าจะรู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ
อืม
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ